500,000 กว่าไง เนี่ยทรายล้างไม่ใช่หมด ใช่เทใหม่หมดเลยเนี่ย เงินน้อง พญานาคนี่ไม่เกี่ยวเดี๋ยวน้องมีส่วนร่วมแน่เพราะว่าพญานาคที่เขาแถมมาแต่มันไม่ถูกใจหรอกพี่มันใช้อย่างนี้พญานาคกดผมพี่ไม่ชอบผมพี่ชอบพญานาคคือพญานาคอันนี้อย่างนี้กดกินข้าวไม่ได้คอแห้ง
เงินน้อง
อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยแหละ
มีการเปลี่ยนพญานาค
นี่ไปดูข้างในทีนี้
อืม
นี่ของน้องหมดเลยนี่ได้
ทรายล้างทั้งหมดเลย
แสนกว่าบาทคือ
หมดของทีมงานพ่อพ่อแม่แม่ FC
บริเวณโบสถ์
พลังเงียบ ทุกยูทูบเบอร์พ่ออะไรพ่อผ่าน พ่อมังกรอะไรพ่อโจพ่ออะไรที่อยู่ในยูทูบเบอร์ที่ช่วยกันเชียร์งานกฐินเรามานี่แหละ พื้นนี่ใหม่มาดูข้างใน พื้นนี้ไม่ได้เปลี่ยนแต่พื้นนี้เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยน ผมไม่ใช่ผืนนี้นะอันนี้เอามาสำรองเฉยๆ เข้ามาวอลเปเปอร์
อืม วอลเปเปอร์ใหม่นี่ก็คือ รายได้จาก งานกฐินของอีหลาแมน รายได้จากบุญกฐินของอีหลานะครับ พื้นใหม่ด้วยเหรอ พื้นนี้ด้วย
วอลเปเปอร์เราเพิ่งใส่ไป 350,000 เลขกลมๆเลย เป็นแบบ PVC กึ่งเหมือนผ้า ไม่ใช่กระดาษ แล้วก็ ลงรัก ปิดทองไปด้วยเงินกฐินของอุ๋งอิ๋งเนี่ยลงรักปิดทองหลวงพ่อพระประธาน ตีซะเลขกลมๆเลยก็ประมาณ 90,000 กว่าเกือบแสนไม่มีค่าแรงนะ ค่าทองคำเปลวอย่างเดียวที่ซื้อมา
อืม
แล้วก็เครื่อง ถวายเครื่องทรงใหม่หมดนี้ของอุ๋งอิ๋งหมดเลยของ FC แฟนคลับทั้งหมดสั่งมาจากเชียงใหม่โดยตรง
โอ้สาธุ
import จากเชียงใหม่เจ้า
สาธุพี่น้อง งามแฮง
อันนี้ก็ดอกไม้สวรรค์ สวยไหม
สวยครับสวย
เดี๋ยวเหลือคิดตั้งอยู่เกือบแสนคิดตั้งหย่อน
อืม
เป็นไฟตั้งยังไม่มา เพราะว่ามันเพิ่งเสร็จอันนี้เพิ่งเสร็จเหลือเนี่ยเหลือสี เหลือทาสีแดงฉาบสีแดงแล้วก็ฉาบสีแดงยังไม่เสร็จดี ฉลอง1 พฤศจิกา
ปลาย
งานกฐิน
ปลายปีพอดีงาน
ที่พ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
FC ทุกคนจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเพื่อฉลองอุโบสถวันที่1
โอ
พฤศจิกา
้
ไปดูที่สวยดาว
พี่น้องเดี๋ยวจะมีโคมไฟขีตันนะครับตัวประท่านมานะครับตอนนี้นะครับ
ตอนนี้นะนับก่อนเลยนะ เราได้เงินเพราะ พี่โทนเราได้เงินมาเท่าไหร่ตอนนั้น
500,000
590,000หรือ 60,000
990
นะฮะ
990
ที่เราใช้ไปจริงๆแล้วเนี่ยจ่ายไปแล้วไม่ติดช่างเนี่ย 140,000ค่าใส่ล้าง 340,000อันนี้ตี 340,000เฉพาะวอลเปเปอร์ แล้วก็เราก็แก้กระปาเลยนะ แต่นี้เรามีเงินมาวันนั้นรวมแล้วสายอื่นๆมันทอดด้วยมันตกล้านกว่าบาทแล้วก็ใช้หนี้ล้านวัสดุสีที่เราซื้อเข้ามาเพราะสีข้างนอกยังไม่เสร็จ
อืม
ก็เกือบล้านแล้ว
สาธุพี่น้องบุญ
หมด แต่ใจจริงๆนะฟัดไปแล้วเนี่ย
กฐิน บุญกฐินอีลานะครับหลวงลุงพามาเบิ่งนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย เบิ่งเอานะครับเนี่ยเครื่อง อัฐบริขารนะครับเครื่องบูชานี่ใหม่เบิดเลยนะครับ วอลเปเปอร์ใหม่นะครับพี่น้องนะครับพื้นใหม่นะครับเนี่ยนะพื้นใหม่นะครับแล้วยังจะมีคริสตัลอีกนะครับโคมไฟคริสตัล นะครับแล้วก็สายล้างนะครับรอบอุโบสถนะครับ บุญแห้งพี่น้องผู้ใด
เล่าเรื่องนี้ก่อน
รวมกับฐินรวมกฐินนะครับ
อันนี้เต็นท์เนี่ยไม่ใช่เงินกฐินนะ ผ้าป่ามันมานี่เลยถึงจะเข้าคอนเซ็ปต์ว่า ผ้าป่าสาธารณกุศลเพราะเต็นท์นี่เป็นสาธารณกุศลเนื่องด้วยวัดสร้างไว้ที่วัดแต่ชาวบ้านยืมได้ยืมไปงานบุญงานบวชงานทุกอย่างยืมได้หมด
อืม
นี่ ก็เงินใครอ่ะอ่านเอาเลยเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่พลังเงียบวิสัยเขา ต้องขอโทษพลังเงียบเลยเด้อวันหน้าจะเอ่ยถึงตลอดพลังเงียบ
แม่หลวงลุง
ตักไข่ปลาพาโชคนี่ ผู้อุปถัมภ์อย่างเป็นทางการเลยคือแม่หน่อยพ่อเอกขับรถไปหลังจากว่างปุ๊บซื้อปั๊บวันนั้นพ่อไป นี่แหละ แม่หน่อยทั้งนั้น ถามว่าคุ้มเกินไหมเกินพอ20 บาทได้ของที่แพงกว่า20 บาท
อืม
แล้วก็มีตู้เย็นเป็นรางวัลใหญ่ ตู้เย็นเป็นรางวัลใหญ่
ตู้เย็นเป็นรางวัลใหญ่ครับ
ตู้เย็น
ลม ราคา40
ไม่ใช่ของที่เขาถวายพระมาทำสังฆทานนะแม่หน่อยพ่อเอกพ่อที่ตาอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงไปซื้อมาเลย เพื่อ FC แฟนคลับมาเที่ยวงานวัดให้สนุกสนานเลยเนี่ย
มาก่อนตักก่อน <laughs> มาก่อนตักก่อนนะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ <laughs> นี่ไงนี่ไง กำลังทำไข่นี่ไง นี่ไง20 บาทพี่น้อง
20 บาท
ของรางวัล มีแต่รางวัลใหญ่ๆเบิ่งทีล่ะ
บอกมา FC คือตุ๊กตาเลย
<laughs>
คือคนมาเราโอนเงินไปจับตุ๊กตาไม่ผมเนี่ย ครับผมละ
นี่นะครับ วัดหนองคูส่วนตรงนี้จะเป็นที่ จัดงานนะครับ ภาคกลางคืนนะครับ หรือว่าร้านคอนเสิร์ตนะครับพี่น้อง
อันมือกองสารตรงนี้คือสากโมพี่น้องถ้าเจ้าไปเบิร์เราจะไปเฮ็ดหยังอยู่
<laughs> มาเป็นอย่างเบิ่งรางวัลใหญ่อยู่
อ๋อไปเบิ่ง ตั้งนี้สิไปเบิ่งกำแพงวัด
นี่เป็น
สอหอจะวิ่งทางนั้นน่ะ ประมาณนี้
ลานคอนเสิร์ตในโรงเรียนนะครับ พี่น้อง
เนี่ยเขาจะเฉียงเนี่ยประมาณเนี้ยบล็อก
อยู่ติดกัน
เนี่ยบล็อกนะ
เขาไม่หันใส่ตะวันตก
อ้าว
ไม่หันใส่โบสถ์
นี่
หันไปทางนี้มั้งใช่บ่
ทิศนี่ตะวันออกเหนือ
ไปทางไหนกันนี่
ตกอยู่นี่ ใต้อยู่นี่
เวทีตั้งฟังนี่
ไปทางพุ่น ว่าท่านประตูฟังพุ่นไปทางเข่าบ่ท่าน
บ่เวที ไม่อันนี้แหละ
บ่แม่นไปทางเข่าทางเข่า
จะได้ทำบุญวัดอันหนาไปทางพุ่น แมนคือ เวทีต้องเราเวทีอยู่นี่แหละ
อืม
แล้ว
เราประตูเข้าแต่ประตูตีย่างออกมาจังได
นี่ดิประตูเขา
เอานี่มันก็จอดแท้
เออ บ่จอ นี่มันเข้าอีหลีมันที่อยู่หมองนี้เลย ลูกพี่เขาจัดอยู่จังซี่
คือเดินเข้ามาจากนี้แล้วก็ประตูจะอยู่
บล็อก
เยื้องๆแถวๆนี้
บล็อกวิกอยู่ตรงนี้บล็อกขายตั๋วอยู่นี่ แล้วก็ทางเข้ามันจะอยู่ช่วงนี้ของ
อ๋อเข้ามาข้างในกั้นสังกะสีครับ
ประตู ทางเข้า เข้าไปดูคอนเสิร์ตอยู่ทางนี้
กั้นสังกะสีตรงนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่
11
พอดีแหละไม่หลายคนใหญ่โกไปทั้งหลัง
ย้ายเดี๋ยว
เลย
ย้ายได้เลยเนี่ย ถ้าจะยก
อ้าว
เดี๋ยวบัดนี้ก็สิจบคลิปก็สิไปยกก่อนนี่บาดนี่ข้างนี้ก็เลย
ใหญ่
ง่ายโกฟุตบอล
โก้ใหญ่ไอ้ เน็ต
เน็ตพร้อม
วอลเลย์ออก นั่นใหญ่ลงรถน่ะน้ำ
ว้าว
เอาบ่
เอาไว้รถเอาไว้ให้เขาเจ้าบังแดดบังลมแหน่
บ่ได้ย้ายบ่ลงรถ
ขอบคุณหลาย ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหลวงลุงพาเบิงนะครับ ว่ารายได้จากงานกฐินของอีหลา
อยู่กับกันเบาอีสานหลายโพดเป็นบ่เจ้า
นะครับ เมื่อกฐินที่ผ่านมาเนาะนะครับ
เปื่อยเบิดแล้ว
หลวงลุงบอกว่า เอาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังหลวงลุง อธิบายชี้แจงเบิดเลยนะครับ ได้บุญหลายนะครับผู้ใดมาร่วมบุญร่วมกฐินกับอีหลานะครับ เมื่อกฐินวัดหนองคูที่ผ่านมาเนาะนะครับ ขอบคุณเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปใหม่เนาะนะครับ มีความสุขทุก ๆ ท่านนะครับ รวยรวยเฮงเฮงปังปังๆนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อเนาะนะครับหลวงลุงพามาเลาะพามาเบิ่ง
โชว์นะครับจากเพลง
นะครับ ขอบคุณนะครับ